พิชัยมั่นใจได้รับข่าวดีจากสหรัฐ ฟุ้งข้อเสนอไทยสุดจึ้ง งัดมาตรการรองรับ นายพิชัยชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีการคลัง คาดว่าจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเจรจาภาษีนำเข้ากับสหรัฐอเมริกาในเร็วๆนี้ โดยมั่นใจว่าข้อเสนอของไทยคำนึงถึงประโยชน์ของทั้งสองฝ่าย ข้อเสนอของไทยเน้นย้ำถึงการแก้ปัญหา non-tariff barriers เพื่ออำนวยความสะดวกทางค้าและเพิ่มขีดความสามารถ รัฐบาลเตรียมมาตรการรองรับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงกติกาการค้า รวมถึงการปรับปรุงประสิทธิภาพของธุรกิจขนาดเล็ก และการแก้ไขกฎระเบียบต่างๆ นายพิชัยกล่าวว่าผลกระทบที่ผ่านมาเกิดจากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอัตราภาษี ซึ่งทำให้ผู้ผลิตชะลอการผลิต แต่เมื่อมีความชัดเจน และอัตราภาษีอยู่ในระดับที่แข่งขันได้ สถานการณ์จะดีขึ้น หากไทยได้รับอัตราภาษีที่ไม่สูงกว่าประเทศอื่นมากนัก ก็ไม่น่ากังวล แต่หากสูงกว่ามากอาจส่งผลกระทบต่อการลงทุน การดำเนินการใด ๆ เกี่ยวกับภาษีนำเข้า จะต้องผ่านการพิจารณาจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรี คอรมอก่อน